สวัสดีครับ คุณจอห์นนี่ออสกับคุณอุษาครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มางานอะไรครับ
งานแต่งมั้งครับเนี่ย
งานแต่ง
แห่นาคด้วยไหม
โอ้ตายแล้วมาผิดงานแล้วเราต้องกลับแล้วสงสัยเรามาผิดงานโอ้วันนี้สวยมากเลยครับ
บวชพระนี่ครับแหม
ไม่ทราบว่าช่วงที่ผ่านมามีการทำอะไรกับร่างกายหรือเปล่าครับ
ใครทำใครเนี่ย ทำใครทำใคร
ได้ยินป่ะครับถามอุษาครับอุษา
ทำใคร อ๋อเขาไม่ได้ทำผมทำเองใคร
อ๋อทำเช้าเย็นกลางวันกลางคืน ทำหมดไม่มีวันหยุด
ก่อนขึ้นเวรลงเวรหมดแล้วครับ
ไม่เว้น โอ้โหทำอะไรครับ
รีดผ้าใช่ไหม
โอ้ไม่น่าล่ะ ใช้อุตสาห์รีดผ้านี่เองถึงได้ผอมโอ้นี้สวยมากเลยครับ จอนนี่ออสก็หล่อหล่อมากเลยครับ โอ้ขอตังค์ผมสัก2,000ได้ไหมครับ
จะเลือกกลับถึงบ้านเนี่ย ดูแต่ละคนห้อยกันทุกคนเลย
โอเควันนี้มีความประทับใจอะไรกับเพื่อนบ้างครับ
นั่นนั่นนั่นใช่แล้ว
ไม่มีเหรอครับ ไม่มีเฉยๆ โอเคเขาเป็นอย่างนี้ของเขาอยู่แล้ว
ไปได้ แบบหาอะไรวันร้อนเลย
โอเค ครับแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ ท่านต่อไปครับ
เฮ้ยเมียใครว่าเขาตักเจอเห็ด้ก็ไอ้เจอหนังหมูเอาลงเว้ย
โอ สวัสดีครับคุณประภารัตน์คนงามครับสวัสดีครับ วันนี้มางานอะไรครับ
อะไรไก่ ฝั่งลูกนิมิตค่ะ
ฮะ
ฝั่งลูกนิมิตค่ะ
ฟังลูกนิมิต อ้าวผมมาผิดงานนี่หว่างั้นผมไปก่อนนะ
มางานบวชค่ะมางานบวช
อ๋อโอเคล้อเล่นมุกเยอะนะ
ค่ะ
คุณประภารัตน์ครับวันนี้โอ้โหแต่งตัวสวยมากลุกขึ้นยืนหน่อยได้ไหมครับ ว้าวโอ้โหสุดยอด โอ้โหสวยจริงๆเลยเพื่อนเรา เมื่อวานได้ข่าวว่าก่อนจะมาที่นี่นี่ ไปเข้างานสายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
หลงทางค่ะ
หลงทาง คุณประภารัตน์หลงทางในกรุงเทพกี่ครั้งแล้วครับ
วนอยู่3 รอบเลยค่ะ สีลมแล้วสีลมอีกอยู่นั่น
อืม อืม
หลงทุกเที่ยวที่มาค่ะหลงทุกเที่ยวเลยค่ะโดยเฉพาะอะไรราชพฤกษ์อะค่ะ
ทุกเที่ยวที่มาครับ ครับ
อันนี
อ๋อ
หลงแล้วหลง้อีก
ผม
ราชพฤกษ์
เลยค่ะ
เชื่อครับผมเชื่อ
หวังว่างานหน้าจะไม่หลงอีกนะครับ
งานหน้าไม่หลงอะค่ะ
อ๋อ
วันนี้บริการ
ไม่มีงานหน้าไม่หลงครับ
มาด้วยไหมครับ
เชื่อผม
อะไรนะคะ
บริการมาด้วยไหมครับ
ไม่มาค่ะบริการไม่อยู่ค่ะ
อ้าวไปไหนครับ
ต้องกวน
ได้ข่าวว่าไปไหนแคนาดาเหรอครับ
ไปแคนาดาค่ะ เพราะว่ารับภรรยาไม่ได้ค่ะมาด้วยกันไม่ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ นึกว่าแค้นเมียด่าหนีไปแล้วครับ โอเค bye bye แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายคราวหน้าไม่หลงนะคะ
โอเคครับ
เห็นพูดอย่างนี้มา100 กว่ารอบแล้วนะครับ
ต่อไปครับ
ไปบ้านตัวเองหลงเลยพาไปบ้านอะไรนะ
อ้าวสวัสดีครับคุณพนิดาคนสวย
เออไอ้นั่นน่ะโอ้หลงจริงนะ
สวัสดี
พาไป
อะไรนะพัด
ครับคุณพนิดาได้ข่าวว่าเป็นแม่งานแทนเพื่อนใช่ไหมครับ
พาหลง
หลงแบบ
ช
ไปสี่ลมนะ
วยจัดการเป็นธุระให้เพื่อนทุกอย่างใช่ไหมครับ
อย่างเดียว
อย่างเดียวเหรอครับ เป็นคนที่มีน้ำใจมาก
มีการนัดกับเราก็จะโทรหาเรา
ไม่น่าเชื่อเลย พนิดาสุดยอดเลยได้ข่าวว่าช่วงที่ผ่านมาลดไปหลายกิโลใช่ไหมครับ
ทุกแล้วอะไรยังอยู่นนท์
2 ขีดกว่าๆถุย
พอดีหลังจากเข้าห้องน้ำ
ขอโทษครับที่สบถ ผมล้อเล่นนะครับ
อ๋อพอดีเข้าห้องน้ำพอดีเอาไปออกได้สอง
อ๋อโอเคความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นโอเคครับพยายามต่อไปนะสู้เขาไอ้มดแดง บ๊ายบายสู้ๆอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ลูกสาวสวยจังเลยสัมภาษณ์ลูกสาวแทนได้ไหมครับ
นั่นแน่ไอ้นี่ลูกเรือไม่เว้น
<laughs>
เห็นไหมตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ออกทีวีอยู่นะออกทีวีอยู่นะครับสวัสดีครับคุณปานวาด เฮ้ยวาสนาดิโทษที คุณวาดครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ฮะ อ๋อไม่ได้ยินแล้วโอเคแล้วเจอกันงานหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายลูกสาวบ๊ายบายครับ ครับสวัสดีครับ